เฮ้ย น้องชาย อยู่ร้านป้าวันเนี้ย เดี๋ยวแวะเข้าไปหา
มาได้เลยครับพี่
จัดไป
เออ พี่ครับ แล้วเรื่องทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
หืมหมายถึงเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คนเก่าผมกับไอ้คนนั้น
อ้าว ไหนเคยบอกเรื่องไร้สาระไง
ผมแค่อยากรู้ว่าความต่างระหว่างผมกับมันว่าเข้าใกล้กันบ้างหรือยัง
อืม คือจะว่าไงดีอะยอมแพ้ไปดีกว่ามั้ง มึงกับเขามันคนละสายกันเลยอะน้อง
ตอนนี้ผมพอมีเงินอยู่บ้าง อยากจะลงทุนเพิ่ม พี่พอจะแนะนำได้ไหมครับ
โอ้ คือไอ้หนุ่มนั่นมันไประดับเจ้าของอสังหาแล้วนะ ไม่ใช่แค่เทรดหุ้น
อสังหานี่มันคืออะไรอะพี่
ก็พวกที่ดิน บ้าน อาคาร อะไรพวกเนี้ย เรื่องพื้นฐานแค่นี้เองยังไม่รู้ จะเอาอะไรไปสู้เขา
แล้วมันมีเยอะไหมอะพี่
โอ้ถ้าเทียบเป็นมูลค่าก็หลักร้อยล้านนะน้องชาย รวมถึงนายทุนหลายคนที่ให้การสนับสนุนอีก นี่ยังไม่รวมเทรดหุ้นมันนะ ทีมมีเกือบห้าสิบคน รายได้ต่อวันก็หลักหลายแสนนะ
ผมรู้สึกตัวเล็กตัวน้อยเลยว่ะพี่
ใช่หรือเปล่าถ่อมตัวเกินไปมั้ง
แล้วรับเทรดหุ้นโดยการให้คนอื่นฝากเงินเข้าไปนี่ <laughs> ไม่ผิดกฎหมายเหรอพี่ แถมแอบเปิดโบรกเกอร์โดยไม่จดทะเบียนในประเทศไทยอีก
ฮะ
ฝากบอกมันด้วยนะพี่ ผมจะไปทำตามคำพูดที่ให้ไว้ เวลาสามปีที่เสียไปอ่ะมันไม่ได้สูญเปล่าหรอกนะ